เหมือนเพื่อนเราจะค้างนะครับ ลุงสวยของเรานะครับ เปิดมาโดนไปเลยหนึ่ง เมื่อกี้เพื่อนเราน่าจะค่ะ จะไปดูช่องเพื่อนผมก็ไปพิมพ์ว่าหมูตุ๋นปอแปนะครับ ช่องเพื่อนผมจะทำเกี่ยวกับ Dandy World โดยเฉพาะเลย ส่วนของผมก็จะเป็นบอกฟุตบ้าง Dandy World บ้าง ถ้ารอบหน้าอยากให้เล่นตัวอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเพื่อนนะ เพื่อนเราน่าจะไปแล้ว มาเริ่มปั่นเครื่องเล็กกันเลยนะครับ เห็นแล้วครับ ป๊อปปี้ครับ ไม่เป็นไรผมมีสูตร อ้าว ไม่ต้องใช้สูตรป๊อปปี้เข้าไปแล้ว ช่องผมจะมีเกี่ยวกับ map มีมซีด้วยนะครับ แล้วก็ Toilet Tower Defense หลาย map เลยครับ แต่ถ้าอยากดูแต่ Danny World ไปที่ช่องหมูตุ๋นปอแป หมูตุ๋น แล้วก็เว้น2ช่องแล้วก็ปอแปนะครับ อุ้ย ตัวเดินมาครับ ตอนนี้เรากำลังเก็บน้ำหมึกซื้อ ไรนี่ หรือหัวโคมไฟนั่นเองง่ายๆเลย ไม่ใช่ไบนี่สิไบนี่ ขออภัยนะครับพูดผิด เจอเครื่องแล้วครับ จะเป็นโรเจอร์นะครับ ราคา 1,000 นะไม่มี quest มีน้ำมันคือซื้อได้เลย เฮ้ยผมเกือบเข้าไปแลกหัวใจแล้ว ดีผมเห็นทันไม่งั้นผมโดนนะครับเนี่ย รอบหน้าเดี๋ยวผม เอาสเปามาดีกว่า แต่ผมไม่มีนะครับผมจะให้เพื่อนมา เพื่อนชื่อช่องผมชื่อหมูตุ๋นปอแปแล้วในชีวิตจริงเขาชื่อหมูตุ๋นด้วยครับ เขาอยู่โรงเรียนเดียวกันกับผมนี่แหละ แต่ตอนนี้เขามีครบทุกตัวแล้วครับ ถือได้ว่าเก่งมากๆเลยครับ ตอนนี้เขามีประมาณ 7,359 น้ำหมึก ตอนนี้ผมก็เล่นมาแค่120รอบเองครับ แต่ว่าที่น้ำหมึกผมเหลือ 400-500 ก็ผมไปซื้อคอสโม ฟิน แล้วก็ตัวอื่นเยอะเลยครับ น้ำหมึกผมเลยเหลือแค่นี้แหละครับ แต่บางรอบผมเล่นคอสโมแล้วผมตายในชั้นแรก เพราะว่าถ้าเพื่อนสายปั่นตายผมก็ไม่รอดแล้วครับ เพราะว่า skill check ผมแค่1ดาว เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาคอสโมมาเล่นให้ดูครับ นี่น้ำหมึกอยู่ตรงนี้ครับ ตามจุดสีขาวๆเลยครับ เสร็จแล้ว หาเครื่องสุดท้ายครับ ผมน่าจะเอาเครื่องนี้เป็นเครื่องสุดท้ายอะ วิธีสังเกตหาเครื่องง่ายๆก็คือ มันจะมี สายอันเนี้ยอยู่ครับ ถ้าเห็นสายแบบนี้ก็ใช่ครับ ต้องจำให้ได้ด้วยนะว่าเราปัดไปหรือยังอ้อนี่ไง แต่ถ้าเครื่องเต็มแล้วแล้วขึ้นไฟสีแดงๆแบบเนี้ย คือคอนเน่มันมา คอนเน่จะเป็นผี มันจะเข้ามาสิงในเครื่องครับ ถ้าเราเข้าไป กดเพื่อปั่น มันจะทำการโจมตีเราทันที แต่ถ้าคนดูเป็นมันจะ ง่ายครับ คือแบบความอันตรายแทบจะเป็นศูนย์ครับ ถ้าสังเกตดีๆ ไม่รู้คลิปนี้ก็จะได้ล่าแดนนี่หรือเปล่า แต่ผมมาเล่นกับเพื่อนแล้วล่าแดนนี่ทีไรมันชอบจะเอาของดีๆมาขายทุกรอบครับ ผมซ่อนแดนนี่ดีกว่า เอาเข้าไปไม่ได้ ไปแล้ว คลิปนี้น่าจะได้ล่าแดนนี่ครับแต่ถ้าตายก่อนก็ไม่ได้ครับ เป้าหมายครั้งนี้คือ เจ็ดนะครับ เพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่ง เมื่อมากกว่า7ชั้น ผมคงต้องให้เพื่อนมาช่วยแล้วครับ อ๋อ ตอนนี้เจอภาพแผลครับ ทวิสเต็ดครั้งนี้มีหัวลูกโป่งครับ บ็อกซ์เทน จำชื่อหัวลูกโป่งไม่ได้ขอไปด้วยนะครับ บ็อกเทนมา เจอเครื่องแรกแล้ว อีกสักพักผมจะออกไปเช็คนะคะว่าเพื่อนเข้ามาอย่าง แต่ดู ของในคลังสีของดีทั้งนั้นเลย โอ้ ผมเบอร์กดพลาด ต้องหนีก่อน นั่นไงครับเดินมาแล้ว ทวิสเต็ดเดินมาแล้วเอาเดินไปนู่น ไปปั่นเครื่องต่อแล้วกัน เครื่องใกล้เสร็จพอดีเลยครับ อย่างนี้ที่ผมเล็งไว้หลักๆคือ ไบรนี่ครับ ไบรนี่หรือไบโน่ก็จำไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับ ตัวอะไร อ๋อ ดูอีกฝั่งดีกว่า อ๋อไม่มี ฝั่งตรงข้าม ถ้าผมเล่นคอสโมเอเนจีมันจะเยอะมากเลย มาทางนี้ผมไปทางนู้น อีก3เครื่องน่าจะอยู่ตรงนี้ คลิปนี้ก็จะล่าเดนดี้หน่อยนะครับ คลิปหน้าเราจะเล่นคอสโมกันแล้วเราจะไปกันเป็นทีม ตอนนี้เป้าหมายของผมคือมีครบทุกตัวเหมือนเพื่อนผมครับ แต่ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดไม่ใช่ไบนี่ ที่ผมอยากได้มากที่สุดคือกุ๊บเพราะว่ามันน่ารักดี เฮ้ย เต็ปมา มันเจอผมแล้ว ไม่เป็นไรในชื่อผมเยอะ ไล่มันไปก่อน ถ้าเราโผล่หน้าถ้าเราอยู่ตรงนี้ครับแล้วเราโผล่หน้าไปให้ทวิสเต็ดเห็น แล้วเราเข้ามาตรงนี้ ทวิสเต็ดมันจะเดินออกไปเลยเพราะมันจะไม่เห็น มันคือหนึ่งในวิธีการไล่ทวิสเต็ดครับ ทวิสเต็ดอีกตัวอยู่ตรงนู้น อีกสองข้างซ้ายอยู่ตรงนั้นแหละครับ อุ้ยอะไรใช่ไหม อ๋ออยู่นี่หนึ่งเครื่อง ทำเครื่องในนี้ก่อนดีกว่า เจอแล้ว ทำเลยครับ ตัวผมโรเจอร์ที่ปั่นเร็วหน่อย เพราะว่า skill การปั่นเครื่องของผมมัน4ดาวครับ แต่ max 5ดาว แต่ฟิน skill check 4ดาว ความเร็ว3ดาว ของผมก็3ดาวครับ skill check มาตรฐานเลย มาตรฐานหมดยกเว้นความเร็วในการปั่นเครื่องครับโรเจอร์ผมเล่นอยู่ ฟินมาตรฐานหมดยกเว้น skill check ครับ ดูก่อนมี Twisted ไหม มีครับ ซ่อนก่อน ถ้ามันเดินมาตรงเนี้ย ให้เราวิ่งจุกออกไปเลย ถ้ามันอยู่เฉยๆแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ไอเทมนี้เด็ดขาด แล้วก็ผมจะเลือดเหลือหนึ่ง ใช้ทันทีอุ้ยมันเยอะผม นี่เรียบร้อย ไปไหม โอเค เห็นไหมวิธีไล่มา Twisted ผมได้ผล มีตรงนี้ช็อกโกแลตหนึ่งอันแต่คำผมเต็ม เอาไว้ก่อน ไม่น่าไว้ก่อนครับ น่าจะไปไม่ได้เก็บเลย เรื่องสุดท้ายแล้ว เราที่คลิปมันจะยาวเกินไป เราจะตัดจบที่ชั้น3นะครับ ไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ Twisted มา ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ย stamina ผมจะหมดยังไม่ใช้ช็อกโกแลตก็ได้ นี่ผมเดินเข้าหล่อที่มาดิ มา ก็ ขอก็ ลาผู้ชมทุกท่านนะครับ เอาไว้รอ part หน้านะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย